ป๊อปหิวอ่ะทำอะไรให้กินหน่อยเด
แกก็สั่งเอาดีๆมันจะให้เราทำทำไม
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจถ้าแกทำอ่ะมันก็ลงจานเลยไงแต่ถ้าสั่งอ่ะแกก็ต้องลงไปเอาแล้วก็ขึ้นมาแกะอีกหลายขั้นตอนอ่ะ
งั้นแกสั่งเดี๋ยวเราลงไปเอาเอง
ไม่เอาอ่ะแกก็สั่งดี แกจะได้สั่งที่แกอยากกินด้วยไง
อืมได้ได้ เดี๋ยว ทุกคนลองคิดภาพตัวเอง อยู่กับคนที่ชอบมาตั้งนานสิ มันจะเป็นยังไง รู้สึกดีมากแค่ไหน มองเขาตอนนอน กินข้าวด้วยกัน แต่สำหรับฉันไม่ เพราะ
อืม แกสั่งบ่อยนะร้านอ่ะ อร่อยดี ไม่ต้องสั่งว่าอะไรนะ
ก็ของดีมอะเราจะสั่งว่าข้าวผัดผัดน้ำใส่ผักน้อยๆไข่สุกๆแล้วก็หมูเยอะๆน้ำตาลไม่ต้องใส่ผงชูรสปลายช้อน
อย่างเงี้ยแหละถึงให้ป๊อปสั่งอ่ะ แกรู้จักเราดีกว่าตัวเราเองอีก
กินไปเถอะหน้าไม่ต้องพูดเยอะ
นี่ทำตัวน่ารัก เอาไปเลยหนึ่งคำ
อือหือ
<laughs> เหมือนเด็ก2 ขวบอะ
ดีมแกไม่เคยคิดเรื่องอยากมีแฟนบ้างเหรอ เคยคิดเรื่องพวกนี้ไหม
อืม ก็คิดนะ แต่ก็ไม่อยากมีอะ เหมือนตอนนี้ยังไม่พร้อมดูแลใครอะ แต่ก็มีนะที่แบบว่าคุยคุยกันแต่ก็แก้เหงามากกว่าแบบนั้นมันน่าจะเหมาะกว่า ถามไม่อะ
ถามด้วยทำไมถามไม่ได้เหรอ
อันนี้มาแปลก
ไปเลยกินเยอะ
หกด้วย
ๆอืมเอาไปเลย
ไปกินอะไรกันไหมอ่ะแบบหนูอยากกินอะไรไหมวันเนี้ย เย็นแล้วเนี่ย ไม่ว่าหนูอยากกินอะไรนะพี่เลี้ยงได้หมดเลย จริงๆจริง
รวย
ๆอืมก็แบบ ก็อยากให้หนูคนเดียว
อืม ขอบคุณค่ะ อ้าว ป๊อป นี่ป๊อปเพื่อนหนูเป็นเพื่อนสนิทเป็นพี่เลี้ยงเป็นทุกอย่างอะที่มันจะเป็นได้ นี่พี่แบงค์
สวัสดีครับ
อ่าค่ะ
เพื่อนน่ารักเลยนะเฮ้ยเหมาะกันอยู่ด้วยกันนานยังอะครับ
อืมก็นานนะคะก็
แล้วเมื่อไหร่เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้บ้าง
อืมแล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับอะคะ
โอ้โหอย่าพูดห่างเหินดิ นานๆทีจะเจอกันก็ อยู่ด้วยกันนานๆหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ก็เพื่อนมาแล้วอะพี่จะอยู่ทำไมอะ
ก็อยากอยู่กับ หนูดีมาก เราแทบไม่ได้เจอกันเลยนะ ขออยู่ด้วยนะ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 
เฮ้ยดีมน้ำในห้องน้ำไม่ไหลอ่ะช่วยไปดูหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะเข้าไปก็ดูไม่เป็นนี่ไงให้พี่แบงค์เข้าไปช่วย
ถูกคนละ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นประปาไฟฟ้าอวกาศอะพี่ก็ดูได้หมดอะพี่เซียนมากเลยอะไรไม่ว่าอะไรพี่ก็ซ่อมได้
โคตรเก่าอ่ะ
ไปเลยไหม ไปเลยไหม
อ๋อในห้องน้ำค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ เออเดี๋ยวพี่ลองเปิดตรงนี้แล้วหนูลองเปิดน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคลองเปิดน้ำได้เลยครับโอ้ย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 
เฮ้ย ขอโทษค่ะพี่ทำไม
พี่แบงค์เป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เชี่ยเปียกหมดเลยสัตว์ ไม่เป็นไรครับน้องป๊อปพี่ไม่เป็นไรครับพี่เข้าใจพี่เข้าใจโอ้
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเปียกเปียกหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ซื้อใหม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวช็อปปิดแล้วเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะไว้เจอกันวันหลัง
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปส่ง
ไม่ต้อง เชี่ย
ดีม เพื่อนรัก มึงเอากับพี่เขาแล้วเหรอ
เชี่ยยัง กูแค่นั่งดูหนังกันเฉยๆแล้วมึงก็เดินเข้ามาเนี่ย
ก็ตอนที่กูเดินเข้ามา มึงทำท่าเหมือนเป็นคู่นอนกันอะ
อืม พี่เขาแม่งโคตรจู้จี้จุกจิกเลยที่กูทำแบบนั้นคือกูแบบมึงช่วยกูที เนี่ยกูก็นึกว่ามึงจะรู้ เห็นฉีดน้ำใส่พี่เขาด้วย
บ้ากูจะไปรู้ได้ยังไงเรา
ใช่เปล่า ปกติก๊อกน้ำมึงก็ซ่อมเองได้นี่ทำไมวันนี้ต้องเรียกคนอื่นเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวนี้ร้ายนะ
ก็ตอนนั้นไม่ไหลจริงๆแล้วกูก็ไม่รู้ต้องทำยังไง
อืม ป๊อป
หืม
กู รู้สึกว่า กูอยากมีแฟนแล้วอะ
떠나볼래? 다 내려놓고 괜찮을 거야. We'll be back.
멀리 날아오르자. No worries. I'll be by your side. Hey, 인생의 쉼표나.